ครับ จาก ช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ หรือช่วง ปี 2023 เนี่ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวกับMonster Heat Wave นะฮะหรือว่ามันช่วงที่ อากาศร้อนจัดนะครับ เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วช่วงเวลานั้นนะฮะ ฤดูร้อนนั้นก็จะเป็นฤดูร้อนที่ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ แล้วผมก็ได้ทำสถิติเก็บเอาไว้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือผมเป็นห่วงในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของ ไฟฟ้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับกลัวว่ามันจะใช้ เยอะเกินไปนะครับ ก็เลย ทำลักษณะของตารางนะฮะจดตารางขึ้นมา แล้วก็จะทำเป็น ลักษณะแดชบอร์ดเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะ มอนิเตอร์ดูว่าการใช้ไฟของเราเป็นยังไงมั่ง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมั่งนะฮะในแต่ละวันที่เราจดไฟเนี่ย ทีนี้ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะผ่านช่วงนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ได้ เพราะว่าจากเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าข่าวก็จะออก เยอะนะครับ แล้วก็จะมีการเหมือนกับรณรงค์ให้ใช้โซลาร์เซลล์ติดตั้งโซลาร์เซลล์กันด้วย เหมือนกับว่าจะลดค่าไฟจากหลายพันบาทนะฮะ5-6,000 บาทเหลือ 70 บาทหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า หรือว่าควรจะติดตั้งยังไงอีกทีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวที่ผมใช้งานอยู่ตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการวินิจฉัยนะว่าควรจะใช้โซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่ยังไงด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมอยากจะอธิบายตัวที่ผมทำนิดนึง จริงๆมันก็ใช้เวลาไม่น่านานมากนะครับ แต่ว่าจะให้มันลงได้นิดละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาที่ การไฟฟ้าเขาจดนะครับ ก็คือจะจด อย่างที่บ้านผมเนี่ยก็จะจดในช่วงตั้งแต่กลางเดือนนะฮะอาจจะ13ถึง16นะฮะแล้วแต่ว่าเขาจะมาจดวันไหนนะโดยปกติก็อยู่แถวๆ14 15นะครับ ทุกๆวันที่ 14 หรือ 15นะครับ ผมก็จะ ไล่ วันนะครับที่เขาจดขึ้นมานะครับ โดย ส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงของเดือนเมษาที่ผมจดนะครับ ตัวเลขมันก็จะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ 20นะฮะ20 หน่วยนะฮะต่อวันนะครับ ทุกวันที่จดนะฮะเลขมันก็ประมาณ 19.1 หน่วยนะฮะได้บริเวณออกมา ทีนี้เอามาดูในช่วงปัจจุบันแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินก็คือส่วนที่เราจะ input เข้าไปนะฮะก็หลักๆก็จะมีเรื่องของเวลาที่จดนะฮะเลขตรง มิเตอร์ไฟฟ้า <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน่วยนะครับว่า หน่วยของไฟฟ้าในแต่ละวันนะฮะที่จดมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ เราเริ่มต้นของวันที่จดนะฮะเป็นเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้หมดอย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนจากเดือน 12 นะฮะอาจจะเป็นเดือน 11 ก็ได้นะครับ แล้ววันที่อาจจะเป็น 15 มันก็จะไล่วันนะครับจาก 15 16 17 แดงโดยอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นเราป้อนแค่ส่วนที่เป็นสีฟ้านะครับ เข้าไปว่ามีช่วงเริ่มต้นที่เราจดคือเดือนอะไรวันเดือนอะไรแล้วก็เวลาที่จดในแต่ละวันสุดท้ายก็คือเรื่องของ energy นะครับว่า มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ละวันมีเลขอะไรมั่งนะครับค่าที่จดได้ก็จะมาโชว์เป็นกราฟนะฮะ กราฟที่เกิดขึ้นก็คือกราฟที่เราใช้ในแต่ละวันที่ผ่านไปนะครับ ผมสมมติว่าวันที่ 12 มกรานะครับผมอาจจะ 9 นาฬิกา ซึ่งช่วงเวลาเนี่ยไม่ค่อยสำคัญนะครับเวลานี้ผมเอาไว้สำหรับเพื่อที่จะให้ดูว่าถ้ามันมีความต่างกันมากอย่างสมมติว่าเมื่อวานผมจดเมื่อ 8:34 นะช่วงนี้ผมจดที่ 8:34 แล้วอีกวันหนึ่งผมจะจดที่ 11:50 น.อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเลขมันต่างกันมากเนี่ยผมอาจจะมาบอกได้ว่า หน่วยที่มันค่อนข้างต่างกันตรงนี้อาจจะมีเรื่องของเวลาที่มันต่างกันมากเกินไปก็ได้นะครับโดยปกติเนี่ยผมก็จะเผื่อไว้อยู่ที่ประมาณ 8:30 น.นะฮะบวกลบไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ ส่วนอีกในส่วนของเลขไฟนะครับก็คือสมมติว่าผม ได้ที่ประมาณ 6,800 นะครับ 6,700 แล้วกัน 6,750 นะครับ เพราะเนี่ยพอผมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะกราฟของมันก็จะบอกให้ว่าวันนี้เป็นยังไงฉะนั้นผมก็จะเห็นเทรนที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันได้ อีกส่วนหนึ่งที่จะโชว์ก็คือส่วน แต่ละเดือนนะฮะที่ผ่านมาว่า history มันเป็นยังไงนะครับเทียบกับปัจจุบันนะครับที่เป็นเส้นประ นะครับ อันนี้ก็คือ การใช้งานเฉลี่ยของแต่ละวันนะครับตอนนี้เราจะอยู่ที่ 12.8 นะฮะ average ของแต่ละวันก็คือเส้นประเส้นนี้นะครับซึ่งเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือน ธันวานะครับเดือนธันวานี้หมายถึง ช่วงเวลาที่จดก็คือกลางเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนธันวาถึงกลางเดือนธันวานะครับให้เข้าใจตรงนี้นะครับถ้าผมบอกว่าเดือนอย่างสมมติว่าเดือนตุลานี่ก็คือพูดง่ายก็คือจดตั้งแต่กลางเดือน กันยายนจนกระทั่งถึงกลางเดือนตุลาคมทำนองนั้นนะครับซึ่งจะพบว่า แต่ละเดือนนะช่วงนี้ก็คือช่วงที่มิถุนาช่วงนี้ก็คือช่วงแถวฤดูฝนนะครับฤดูฝนเนี่ย การใช้พลังงานต่อวันนะฮะจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่มาช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะตกลงไปนะครับตัวนี้มาจากไหนก็คือมาจาก ประวัติของบิลนะฮะในค่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะบอกว่า หน่วยย้อนหลังมีค่าเท่าไหร่เราก็เอาหน่วยมาใส่ตรงนี้นะครับทีนี้วิธีการใส่ก็อาจจะนิดนึงก็คือเราอาจจะต้องใช้วิธีที่ผมทำนะก็คือ copy ตรงนี้ สั่ง copy นะครับ แล้วก็เพจตรงนี้มาเป็นค่า value นะครับ พอเพจตรงนี้เป็นค่า value เนี่ย สีอะไรตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนนะครับสิ่งที่ได้ก็คือว่ามันจะแปลงมาเป็นค่าเฉลี่ยต่อวัน จากหน่วยนะต่อเดือนก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเฉลี่ยต่อวันนะครับซึ่งเรามันทำให้เราสามารถ compare ได้ว่า ค่าเฉลี่ย ต่อวันของเดือนที่เราจดปัจจุบันเนี่ยมีความต่างกับเดือนอดีตเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมการใช้ไฟฟ้าของเราได้นะครับ คือค่อนข้างมีประโยชน์ตรงที่ยังไงก็คือว่าในช่วงที่เกิด Heat Wave Monster นะฮะ ถ้าผมไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยผมไม่ได้ควบคุมค่าไฟเลยนะครับเห็นอากาศร้อนจัดก็เปิดเต็มที่เนี่ย ค่าไฟมันอาจจะทะลุถึง 4,000 เกิน 4,000 ขึ้นไปได้นะครับแต่พอผมใช้วิธีนี้เนี่ยมันเหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,600 2,700 นะครับ ก็ มันเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้เวลาไปดู มิเตอร์ไฟ แล้วฮะเรามาใส่นะครับเราก็สามารถที่จะทำงานได้แล้ว ทีนี้ การแก้ไขในช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผมใช้วิธี ปรับแอร์นะครับเพิ่มจาก 28.5 เป็น 29 นะครับแล้วก็เปิดพัดลมช่วยนะครับในห้องนอนใหญ่นะครับ อีกห้องหนึ่งก็คือห้องทำงานเนี่ยก็จะจากปรับ 29 เป็น 30 นะครับ แล้วก็ เวลาที่ปิดแอร์เนี่ยจากเดิมนะฮะเที่ยงคืนนะผมก็จะลดลงมาเหลือ 3 ทุ่มครึ่งนะครับมันก็จะช่วยในการประหยัดไฟได้ นะครับ วิธีการที่ผมทำแบบนี้มันจะช่วยลดค่าไฟต่อหน่วยนะฮะจากวันหนึ่งที่ใช้ประมาณ 23 หน่วยนะถ้าเราไม่ได้ control นะมันจะอยู่ที่ประมาณ 23 หน่วยดูจากตัวเลขตรงนี้นะฮะ23 หน่วยเนี่ยก็คือ ช่วงที่เรา control น้อยที่สุดหรืออากาศที่มันมีปัญหามากที่สุดเนี่ย มันก็จะ ลดลงมาเหลือ 18 หน่วยก็คือประหยัดไฟไปได้ 18% นั่นเอง นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าหลังจากได้ตัวนี้แล้วเนี่ยเอามาทำกราฟ กราฟตัวนี้ผมมันจะมี 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็น distribution นะครับ distribution จะบอกว่า จำนวนค่าไฟ จำนวน unit การใช้ ที่เป็น 7 หน่วยมีกี่วันนะครับ ในเดือนนี้นะครับสมมติอันนี้คือเดือนปัจจุบันนะครับ มี 3 วันที่ใช้ไฟ 7 หน่วย อย่างนี้นะมี 4 วันที่ใช้ไฟ 9 หน่วย นะมี 1 วันที่ใช้ไฟ 10 หน่วยเป็นต้นนะครับ อันนี้ ถ้าคุณ ข้อมูลจากการจดตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็น 3 ส่วนก็คือส่วนในที่เป็นตารางอย่างเดิมนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น Trend chart นะครับ ออกมาให้คุณมอนิเตอร์ได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น distribution นะครับ distribution กับ Trend chart จะมาพร้อมกัน ซึ่งถ้าวิธีนี้คุณจะต้องอาจจะกลับไปกลับมาดูยากเนี่ยก็มาดูที่กราฟก็ได้นะครับ ในกราฟตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวจากที่ล้างที่แล้วนะครับ ก็จะออกมาเลย นะครับ นอกจากกราฟแล้วนะครับ จากตัวนี้เองเนี่ย มันจะบอกก็คือว่า วันที่จดตอนนี้เนี่ยมันก็คือทั้งหมดมี 27 วัน อันนี้ผมมั่วตัวเลขไปตัวหนึ่งนะฮะที่จริงมันเจอแค่ 26 วัน วันนี้ผมใส่ไปเฉยๆนะครับ 26 วันนะครับ ใช้ไฟไปแล้วตอนนี้ก็คือ 330 หน่วยนะครับ โดยที่เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 12.59 หน่วยนะครับ ฉะนั้นผมก็จะประมาณว่าทั้งเดือนนะก็คือเอา 12.69 นะฮะ 12.7 คูณกับ 30 หรือ 31 วันนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น จำนวนหน่วยที่เดือนนี้น่าจะใช้คืออยู่ที่ 381 หน่วยนั่นเองนะครับ แล้วตัวเลขนี้มันก็จะมีผลต่อชีตต่อไปนะก็คือชีตของ cost calculation นะครับ cost calculation ตัวนี้ก็คือเลขจากตัวนั้นก็จะมา แล้วมันก็จะคำนวณว่า เราจะต้องเสียเงินค่าไฟเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับ ทีนี้นอกจากอันนี้ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติตามตัวเลขตรงนี้นะสมมติว่า ตัวเลขตรงนี้ผมใส่เหมือนเดิมนะอาจจะ ใส่เข้าไป 6750 เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นตรงนี้จะจาก 381 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 384 นะครับ เลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ ราคาตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ราคาค่าไฟตัวนี้มันก็จะใช้ค่า FT อยู่ 3 ค่าเปรียบ compare กันนะครับ คือค่าไฟมันจะมี 2 ส่วน ส่วนที่เป็น fixed cost นะครับ อันนี้ก็จะคงที่อยู่แล้ว แล้วก็คงที่มานานแล้วก็คงไม่ได้ทำอะไรมาก อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ FT นะครับ FT นี้ที่เราเถียงกันอยู่ตลอดนะครับว่า ควรจะใช้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลกับการไฟฟ้าอะไรเขาจะส่งมาให้เราเป็นช่วงๆนะฮะ อาจจะ 3 เดือน 6 3 เดือนที 6 เดือนทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเราก็เอาค่าตรงนี้มาดูว่าถ้า FC FT อยู่ที่ .91 นะครับก็คือเลขข้างบนตรงนี้นะครับ FT .91 เนี่ยถ้าเราใช้ไฟ 364 หน่วยนี่ ก็จะ ต้องเสียค่า FT อยู่ที่ 350 บาทนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย FT มันอยู่ที่ 2048 นะครับ เราเปลี่ยนค่าตัวนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้หมดเลยนะครับเช่นตัวนี้ผมปรับเป็น .5 แล้วกัน พอผมใส่ไปเป็น .5 เห็นไหมครับว่าตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น .5 ไปด้วย นะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นประโยชน์ของที่เราจดอันแรกก็คือ 1 ก็คือคุณสามารถที่จะดูมอนิเตอร์นะครับว่าค่าไฟของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสวิงสูงหรือเปล่าและเกิดอะไรขึ้นเกิดเหตุจากอะไรเช่นอุณหภูมิ ข้างนอกมันสูงขึ้นหรือว่ามีการใช้ไฟใช้เตาอบใช้อะไรมากเป็นพิเศษอะไรทำนองนั้นนะครับ 1จะบอกตรงนั้นได้2ก็คือมี distribution บอก distribution เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายอีกทีว่ามันมีประโยชน์อะไร แล้วก็อันที่3ที่คุณจะได้ก็คือเรื่องของ การ calculate cost ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วคุณก็สามารถเอาค่าเก่านะฮะอันนี้คุณสามารถจะ ใส่ค่าได้เองนะครับ คือค่าถ้าอะไรที่เป็น ช่องสีฟ้านะครับคุณก็เป็นการป้อนแบบแมนนวลนะจะใส่เท่าไหร่ก็ได้เพื่อมีการเปรียบเทียบเช่น เดือนก่อนหรือว่าผมสมมติตัวเลขว่าเป็น501 unit นะฮะที่ใช้ฉะนั้นมันก็จะบอกว่าที่501 unit เนี่ยคุณก็จะใช้ เสียค่าไฟเท่าไหร่นะครับตามแต่ FT ที่เกิดขึ้นนะครับ คือทำไมผมต้องมี FT แยกขนาดนี้เพราะว่าเรามักจะเถียงกันว่าโอ๊ยค่า FT มันขึ้นแล้ว ค่าไฟมันแพงขึ้นทีนี้ค่าไฟมันจะแพงเท่าไหร่ล่ะอันนี้จะเปรียบเทียบบอกคุณได้ว่าถ้า FT ของคุณเนี่ยอยู่หน่วยนึงเกือบ1บาทนะครับ กับหน่วยนึงเนี่ยแค่20สตางค์เนี่ยค่า FT จะต่างกันเท่าไหร่ สมมติว่าเต็มที่เลยนะฮะช่วงเดือนเมษายนนะฮะ อยู่ที่536บาทโทษที536หน่วยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปมองนะครับอันนี้ผมเอาดึงมา มัวเฉยๆ500ถ้าผมเอามาใส่ตรงนี้ให้ดูนะครับโทษที536ปุ๊บคุณจะพบว่าค่าไฟเนี่ย ช่วงที่มันเต็มที่จริงๆเนี่ย FT มันจะอยู่ที่ประมาณ500บาทนะครับ ขณะที่ถ้าใช้ค่า current FT หรือว่า FT ปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลืออยู่ที่109บาท แต่ว่าค่าไฟเนี่ยมันอยู่ที่ 144 บาท ฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยไอ้ค่า FT จริงๆ มันก็ไม่ค่อยจะมีผลมากนะครับ ก็ประมาณ 300-400 บาทเท่านั้นนะครับ กับค่าไฟประมาณ 500 หน่วย แล้วถ้าคุณใช้ค่าไฟใช้ไฟไป 700 หน่วย ใส่เข้าไปนะ คุณก็จะพบว่า ความต่างของอันนี้ของ FT นะครับ ระหว่างตัวถูกนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย ก็อยู่ที่ 143 บาท ถ้า FT ละเกือบ 1 บาทเนี่ย มันก็อยู่ที่ 638 บาทนะครับ มันก็จะต่างกันประมาณเกือบ 500 บาทนะครับ เยอะหรือเปล่า ถ้าเราเทียบกับ ค่าไฟนะ ตัวค่าไฟเนี่ย 2,869 บาทเนี่ย มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ว่ามันคงไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า เป็น issue ที่ อูค่า <laughs> ทำให้ ค่าไฟมันสูงผิดเวอร์ ผมไม่เชื่อว่า FT มันจะทำให้ค่าไฟมันขึ้นไปแรงมากนะ ตัวที่แรงจริงๆ คือ unit ที่เราใช้เองนี่แหละครับ ว่าช่วงถ้าสังเกตดูนะเห็นไหมฮะว่าช่วงเมษาเนี่ย เราใช้ไฟต่อวันอยู่ที่ประมาณ 17.9 หน่วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราเทียบกับช่วง ธันวาอย่างเงี้ยฤดูหนาวนะฮะหนาวเข้ามาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10 หน่วยนะครับ ค่าไฟมันก็ต่างกันถึง7หน่วยต่อวันนะฮะ ฉะนั้นค่าไฟจริงๆอ่ะ สมมติ 300 กับ 500 เนี่ย 300 กับ 500 300 ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 1,300 เท่านั้นเองนะฮะถ้าค่าไฟนะตัวค่าไฟอยู่ที่ 1,100 นะครับ ถ้า 500 กว่าเมื่อกี้ 536 หน่วยใช่ไหมครับค่าไฟอยู่ที่ก็ต่างกัน 1,100 แล้วนะครับฉะนั้นตัวที่ต่างกันจริงๆมันจะอยู่ที่ ตัวการใช้ไฟมากกว่า โอเคนะครับ ถ้าเรา จดมาสักระยะหนึ่งนะครับโอเคก่อนจะถึงตรงนั้น ผมขอบอกว่า ผมมีตัวที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ย ใส่ไว้ในลิงก์นะฮะด้วยนะฮะเป็น ข้อมูลที่ใส่ไว้ใน เว็บ Dropbox นะครับเป็นไฟล์สำหรับ Excel ตัวนี้นะแต่ว่าในไฟล์ที่ผมใส่เนี่ยมันจะมีแค่ในส่วนของ การจดค่าไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นกราฟ นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น estimate cost เพราะว่าจริงๆเราก็ใช้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยพวกนี้ก็คือ เป็น history เก่าที่ผมจดเอาไว้เฉยๆ แล้วผมก็แยกเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือน ฉะนั้น คุณจะ มีแท็บตรงนี้ได้เนี่ยก็คือคุณต้องจดค่าไฟมาสักระยะหนึ่งละ ซึ่งผมก็จดมาตั้งแต่เดือนเมษานะครับ เป็นต้นมา เมื่อ ข้อมูลตรงนี้ยิ่งเยอะ คุณจะได้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถทำ distribution รวมได้นะครับ ว่าเนี่ยตั้งแต่ช่วง 15 เมษาอย่างเงี้ยกลางเดือนเมษาจนถึงปัจจุบันน่ะ ก็คือ 31 ธันวา จริงๆ มันจนกระทั่งถึงกลางมกราแล้วฮะตอนนี้ แต่คุณจะได้ distribution ตรงนี้ออกมานะครับ distribution ตัวนี้จะบอกอะไรคุณ distribution ตัวนี้ก็จะ ช่วยในการที่ให้คุณรู้ว่า ในแต่ละปีใน ช่วงเวลาทั้งหมดที่คุณ ใช้ไฟเนี่ย มันจะมีช่วงที่เป็น วันละ 7 หน่วยเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ วันละ 8 หน่วย 9 หน่วย 10 หน่วยจำนวนเท่าไหร่ มันจะช่วยในการคำนวณหา ขนาดของโซลาร์เซลล์คุณได้นะครับ คุณเอาตัวเนี้ยส่งไปให้วิศวกรเนี่ย วิศวกรทำงานง่ายเลยนะครับ วิศวกรของบริษัทที่ขายโซลาร์เซลล์นะฮะเขาก็จะดูจากตัวนี้แหละดูพฤติกรรมการใช้ไฟของคุณว่าเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกคุณได้ว่าคุณควรจะใช้ไฟขนาดไหนนะ ถึงจะเหมาะสมใช้โซลาร์เซลล์ขนาดกี่วัตต์กี่แผงอย่างเงี้ยถึงจะเหมาะสมกับ การใช้งานของคุณ ฉะนั้นการติดโซลาร์เซลล์นะผมแนะนำว่าไม่ควรจะติดทันที คุณควรจะใช้เวลาที่จะเก็บรวบรวมมาระยะหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น 6 เดือนหรือ 1 ปี ยิ่งนานก็ยิ่งดีนะ เพราะว่า อย่างข้อมูลตรงนี้ที่ผมเก็บเนี่ย ผมยังไม่ถึงปีเลยใช่ไหมครับ คือเก็บตั้งแต่เมษา จนกระทั่งถึง ธันวาปลายธันวา ข้อมูลที่ผมหายไปก็คือช่วงมกรากุมภามีนานะครับ ซึ่งเป็นช่วงของฤดูหนาวอยู่เลย ฉะนั้นถ้าผมเก็บข้อมูลช่วงมกรากุมภามีนาเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้จะสูงขึ้น แต่พอช่วงฤดูหนาวเนี่ย ผมใช้ไฟน้อย เมื่อใช้ไฟน้อย distribution ตรงนี้ไออัตภาคชั้นตรงนี้มันก็จะมีการขยับขึ้นมาอีกนะครับ กราฟที่ได้มันก็จะเบ้มาทางนี้แทนนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณ หาขนาดโซลาร์เซลล์ได้ น้อยลงกว่าเก่านะฮะ ก็คือแทนที่คุณอาจจะดูจากตรงนี้นะคุณว่าควรจะใช้สัก 5 กิโลวัตต์ก็พอเนี่ย แต่พอถ้าคุณ keep ข้อมูลของฤดูหนาวไปแล้วคุณอาจจะเหลือแค่ 4 หรือ 3 กิโลวัตต์ เท่านั้นนะครับทำนองนี้เป็นต้น ซึ่งค่าพวกนี้นะมันเป็น individual ก็คือว่าบ้านใครบ้านมันนะครับถ้าคุณมีข้อมูลของบ้านคุณแล้วเนี่ย เขาจะบอกคุณได้ว่า คุณควรจะใช้ขนาดไหนยังไง โอเคครับนี่ก็คือส่วนของ โปรแกรมที่ใช้ในการ คำนวณค่าไฟนะครับ สำคัญที่สุดคือการบันทึกข้อมูลนะครับ ส่วนนี้นะครับ ถ้าคุณจดแต่ละวันแต่ละวันไว้แล้วคุณเก็บไว้เรื่อยๆ3เดือน6เดือน1ปีเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มีค่าและมีประโยชน์กับคุณมากเลยนะครับโดยที่คุณใช้ค่าใช้จ่ายนะในการเก็บข้อมูลตรงนี้น้อยมากนะครับ แล้วต่อมาก็คือคุณสามารถที่จะดูกราฟว่าการใช้ไฟคุณเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วคุณยังไม่จำเป็นต้องติดโซลาร์เซลล์ก็ได้ถ้าคุณดูจากการใช้ไฟตรงนี้คุณอาจจะมีแผนอื่นก็ได้เช่น คุณควรจะประหยัดทางด้านอื่นก่อนอะ ก็คืออาจจะเปลี่ยนจากแอร์เป็นเบอร์3แอร์อะไรเบอร์5 3ดาวอะไรทำนองนั้นนะฮะซึ่งผมก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมเปลี่ยนแอร์ไป2ตัวนะครับตัวห้องทำงาน 9,000 BTU นะครับผมใช้พวก Carrier X Inverter นะฮะ ซึ่งเป็นเบอร์5 3ดาวนะแล้วอีกตัวหนึ่งคือห้องนอนใหญ่นะฮะ จากเดิมมันเป็นแอร์เก่าฮิตาชินะฮะมา 20 ปีแล้ว เพิ่งเปลี่ยนเมื่อธันวาปีที่แล้ว ก็เป็นรุ่น เบอร์5 3ดาวเหมือนกันเพราะระยะยาวมันจะคุ้มกว่า พอใช้สักปี2ปีเนี่ยผมว่ามันก็คืนทุน แล้วก็คืนไม่ใช่คืนทุนนะก็คือคืนหลายอย่างละมัน คุ้มค่ากว่า โอเคครับก็คงจะหมดตรงนี้นะครับ คุณลองเอาไปใช้ดูนะฮะว่ามันจะเหมาะสมกับคุณตรงไหน ขอบคุณมากครับ